มาแล้วครับหอมหวาน เฮ้ยตกเฮ้ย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 ตกเลยเฮ้ยมาแล้ว เฮ้ย มาวะ มาอีกนิดวะเอาอีกนิดมา มาอีกนิดวะ อีกนิดวะ มาครับสวัสดีครับวิถีคนมอญครับมากับพานมืดคนเดิมครับวันนี้พานมืดจะพาไปตามล่าอะไรครับ
สวัสดี ครับผม ผึ้งครับผึ้ง
ไปชมกันครับ
เอาผึ้ง
เนี่ยมีกอไผ่เยอะกอไผ่นี่แหละ หมายของเราครับ
โอ้ยลังใหญ่
พักเอาแรงนี่ทีมงานเอาพักเอาแรงก่อนเดินมาจักกิโลเมื่อกี้เนี่ย สอง
เอาก็หลังใหม่แทนมันเดินมาได้
วันนี้มีแขกรับเชิญครับ พานสอครับ ทีมงานมโนสายเปิงครับ วันนี้มาขอ
มาขอแจมครับ
เดินตามมาขอแจมวันนี้ จะมาขอแจมจ้าไหมจ้า ผ่านมืดเริ่มทำการตัดแต่งกิ่งเตรียมสอยครับเตรียมสอยจอบหลอยสิลงแล้วครับ เอาแล้วเอาแล้วครับ เอาแล้ว จับยัง เหินดูมันที่เหินจับยัง
เตรียมน้ำไว้ก่อน สูงสูงสูง เขี่ยเลยได้ไหม
เออเกินไก
ตัดเอามาเขี่ยข้างล่างเลย
เนี่ยยากูจะหมดดิ
ฮะ
ยาถูกเอ็นเดียมา
เหินเอายาเนี่ยเหินเอายาสูบมาเหิน
เอา
มา ต่อมายังต่อมา
ไม่มีไปแช่วะ
อันนี้ต่ออะไร
ผ่าน
ตัดเบาๆออกมาก็ได้เดี๋ยวเอาไปเขี่ยข้างล่างเอา ตัดได้อยู่
เอาไหมเอายาสูบไหม
ตัดเลย
เอาคืน
ไม่ไปไหนดอก
เดี๋ยว มาแล้วครับของหวาน
ไอ้เมียตก
เฮ้ยตกตกเฮ้ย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 ตกเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว เฮ้ย
เฮ้ยต้องเลย ต้องเลย
โอ้
เอาไงดีที ไอ้ตก ลังมัน
นี่จุดไปไหนเอา
เอาได้หัวน้ำหวานไม่เป็นไรเดี๋ยวเอามาประกอบร่างเอา ไหนผ่านมืดโชว์หน่อย หัวน้ำหวานสวยๆครับ
เด้อเอาแล้วเด้อ
ไม่เลย นี่ ก่อไฟเลย ไม่ก่อไฟเลย
หัวน้ำหวานเต็มเลยเฮ้ยเนี่ย
เต็มไหม
เต็มเจ้
ว้ายแจ่มอีกแล้วจ้า
อยู่กันแล้วบอกว่าไปกิน
ถ่ายหน้าเกียร์เลยไหม
แน่ เต็มเต็ม
เต็มเต็ม
ของหวาน
เต็มไรเต็มตีน
เดี๋ยวชิมชิม
ยาภาพสวยด้วยมุมนี้แม่เสียงหยดแตกตะกี้นี่แม่กิบก็วิ่งหนีไปทันตะกี้นี่ แม่ก็โดนหัวกูกินนี่
เหี้ยแม่กิ่งหนึ่งไม่ได้ตัด เอาถือ ปลอดภัย
โอ้โหสวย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 
กลับหน้าไปได้เลย
เอาผ่านเหิน
ไปถ่ายที่ตันเอาลัง
นายยาสูบ
ยาสูบ ยิงไปไหนวะ
นี่ก่อไฟแม่งดิ
นายยาสูบ
อยู่ในนั่นน่ะ
เห็นไหม นี่พานมาเอานี่ก็ได้เห็นไหม
ไปถ่ายดูด้วย
เอ้ยมึงจิ้มเลย
ไม่หลังแตกเกือบโดนฉันกี้นี่ วิ่งหนีเอาตัวรอดเดี๋ยวกี้นี่ แม่เกือบตายเกือบโดนหัวกี้นี่ หึงหึงหึงไปดูอะไร มันบิน <laughs> แม่เกือบโดนหัวกี้นี่นิดย่อยหาเอ้ย
ขอกิน อะไรใส่ของกู
มดแดงมืดมดแดง ออกมาแล้วออกมาหลังแล้ว ต้องคาบยาเป่าด้วยนะครับ เพื่อ ไล่ผึ้ง ตัว แม่ฉันเนี่ย เสียงตายนี่เนี่ยเพื่อจะมาเอาคลิปให้แกนี่นะแม่ฉันอยู่กลางโดงผึ้งเลยเดี๋ยวนี้ตอนนี้ บินอ้อมหัวฉันบึงบึงบึงเลยแกดูวะ ดูวะ ฉันเสี่ยงตายเนี่ยเสี่ยงตายเพื่อ FC โดยเฉพาะเลยเนี่ย
มาตะเคเหรอ
ไปรับใครใบตีดิ
มาตะเคมาตะเค
มึงไปรับคนใบตีดิคนเราไปเอารถพี่คันหนึ่ง
เอาอะไรเว้ย
ต้องเป่าซ้ำเนี่ย
เมาแล้ว
เมาแล้วเนาะเมายัง เอาแล้ว
กูน่ะเมา
ไอ้แม่กูว่าตอนแรกว่าแต่ผึ้งยังไม่ไปคนจะไปก่อนผึ้งอีกตอนนี้ แม่เวียนหน้าตึ๊บเลยเนี่ย หมดยายังมวน
มวนเดียว
มวนเดียว
ได้แล้วครับนี่เห็นไหม
ไปพาหนิงตัดใบตอง
คันเลยสามคัน
ใช้ได้ใหญ่ไหม
โอ้งามงามบอกแล้วหมายเนี่ยสวย ไหนเอาแกไม่โป๊ดเองหรอก
กระท่อมกระท่อม นี่กลัวคือกันนี่หว่า
ยกโป้นเนี่ยจ้ะ
ของหวานได้แล้วของหวานหายากหายาก
เพิ่งเดือน5เนี่ย เดือน3
เดือนสี่เดือนสี่คนเฒ่า
<laughs> เดือน4คนเถานับถอยหลังคนเถาเนาะ
สงกรานต์เดือนห้า
แม่
เอาละหัวน้ำหวานเต็มเปี้ย
พานหญิงว่า ถ้าไม่เห็นรังผึ้ง บันไดไม่ต้องกลับดอกแม่บันไดตาหนอมมึงอย่าหาเรื่องเดี๋ยวมึงหาเรื่องเดี๋ยวเนี่ย หาเรื่องเดี๋ยว
เอากระไดออกมา กลับทางไหนกลับทางไหน
กลับทางเทน
เฮ้ยบ้าน
ทีมงานมาเนี่ยทีมงานมารับเนี่ยเอา
รับนั่งรอมัน
โอเคโอเค
หน้ากูเป็นร้อนๆป่ะ
ยังไม่ออกจากรูเลยแกเอ้ย ดูปิดเต็มเปี้ยเต็มเปี้ยเต็มเปี้ยนี่ แหมแต่มีรอยเจาะเลยนี่พึ่ง
ทองกำปั้นคนใหญ่วะ
นี่เจาะตรงนี้หน่อยนึง ดูฝ่ามือดู
เท่าโกป่ะเนาะ
นี่ยา
ก็ยาย
แจ่มจ้า
ผ่านไหม
ผ่านไว้แม่แบกไอ้บันไดมาเรื่องนี้จะไม่ผ่านได้ไง
พอแล้วมันยาวพูด
ผ่านมืดใช่ยาอะไรไอ้สังหารวะเนี่ยนายกโชนยา ใช่ยาอะไร
ยาแมว
ไอ้ยากาแมวครับ
แมว
ผู้พันวันนี้
ว่าแมวมันแววดิ
<laughs>
เอาครับมันเต็มลังครับ นี่เมียด เอ๊ะ
มากี่คนไปไหน กี่คนเนี่ย เอาไอ้อ้วนล่ะ
พอได้พอได้
ไอ้แบงค์อะ
มันเกือบจะล่างคือกันแล้วนะนี่มีช่วงนี้เลย
ไอ้แบงค์อะ
เออล่างแล้ว
แม่งอยู่ตรง
แม่ใหญ่อยู่
หกคน
โอ้ยเย็น
เอาเขาเอาแล้วก็ต้อง
เดี๋ยวหวะ
ให้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าที่เจ้านาหน่อยครับ
ครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่งหวะ
เอาเลยครับ
นี่คือขนบธรรมเนียมครับเนี่ย ครับให้เจ้าที่เจ้าทางบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางครับ เรามาเอาของป่า ไปเก็บกันได้
เห็นเต็มรูเปี้ยไหมนี่
ยัด
ไอ้เมียดนี่กูนี่โว้
ดูผ่านมืด ยัด
ครับสำหรับ EP หน้าวิถีคนมอญจะพาไปล่าอะไรต่อ รอตามชมครับ EP นี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ